สวัสดีท่านมิก เพื่อนๆ ผู้ที่ชอบสะสม ศึกษา มื้อนี้อาจารย์ก็มีพระสมเด็จมานำเสนอคือเก่าแหละเพื่อนๆ เป็นพระสมเด็จ เป็นพิมพ์พระแก้วขาวกับพระแก้วมรกตเฮา เพื่อนๆอาจจะบ่คุ้นหูพระแก้วขาว นี่จะเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธาน เอ่อ ศิลปะของอู่ทองเพื่อนๆ แต่ต้นแบบก็คือ พระแก้วขาวเพื่อนๆ เพราะว่าพระแก้วขาว เพิ่นจะมีหูข้างเดียว หรืออีกชื่อหนึ่ง ที่นิยมเอิ้นกันก็คือพิมพ์จักรพรรดิ พิมพ์ใหญ่จักรพรรดิ ดูความลึกเพื่อนๆความลึกความคม เอกลักษณ์ สุ่มคือเก่าแหละเพื่อนๆสุ่มสิใหญ่ สุ่มใหญ่ ในเกียรทะลุสุ่ม สุ่มใหญ่ ฐานลึก เนื้อหาสาระก็ ดูดี ก็ขอบคุณสำหรับ คอมเมนต์เพื่อนๆเนาะ ทุกๆคอมเมนต์นะ แท้เก่งได้เพื่อนๆเนาะก็คอมเมนต์ได้ งามหน่อยงามหลายก็คอมเมนต์ ถือว่าเป็น กำลังแรงใจให้อาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์จะหาพระมาให้ชมเรื่อยๆ การนำเสนอของอาจารย์บ่ให้เสียเด้ ให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งแล้วก็พิจารณาเอา ใส่ดุลพินิจเอา แท้เกียงใดก็ได้ เพราะว่าอาจารย์ก็เอามานำเสนอ ก็มีข้อมูลเล็กน้อย ป้าไป มานำเสนอ ให้เพื่อนๆเฮาชม เพราะว่าอาจารย์บ่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตอน ปั๊มพระสมเด็จอาจารย์บ่รู้หรอก ถึงสิมีลายลักษณ์อักษร มีมา ครูบาอาจารย์เฮาก็ มีลายลักษณ์อักษรก็มี พระรุ่นนั้นรุ่นนี้ก็มี สร้างปีนั้นปีนี้เพิ่นจะมีบอกไว้ อืม บางเที่ยก็ขาดหายตกหล่น บางคนก็เอามาเว้ามาบรรยายก็ปากต่อปากได้ยินครูบาอาจารย์เว้ามาก็มาบรรยาย ลางเที่ยมันก็ขาดตกบกพร่องอาจารย์ก็เลยบ่บรรยาย หลายอืมเอาน้อยๆ อืม เฮาบ่ต้องไปเน้นพิมพ์ อืม ผู้ที่สิเก็บสะสม เบิ่งเนื้อซะก่อนเพื่อนๆถ้าเบิ่งเนื้อจบก็คือจบพระสมเด็จ ถ้าเพื่อนๆเฮาไปติดรูปแบบในพิมพ์ ในลักษณะเพื่อนๆจะบ่เห็นหรอก จะบ่รู้เลยว่าพระสมเด็จจริงๆเป็นจั่งใดอ่ะ ผู้ลางคนสิว่าเอ๊ะพระ พระแก้วขาวมีอยู่บ่ มีเพื่อนๆศึกษาเบิ่งเอ่อช่องครูบาอาจารย์ เพิ่นจะให้ความรู้ เอ่อหลายๆอันนี่คือพระแก้วมรกต บ่แม่นเด้พระแก้วขาวนี่คือจังแม่นพระแก้วมรกต ตัวนี้จังเป็นพระแก้วมรกตเด้ จะมีสองหู นี่ ถ้าเป็นพระแก้วมรกตจะมีสองหู จะเป็นแบบนี้ อ่าจะเป็น อันห่มผ้านี่ก็ ว่าง่ายๆก็สิคือฤดูหนาวเนาะเพิ่นสิเปลี่ยนผ้า อันนี้อาจารย์สิขยายให้เบิ่ง อืม เอาจะเป่าเบิ่งถ้าเบิ่งอ่า พระแก้วขาวไปก่อน คือพิมพ์ใหญ่จักรพรรดิอีกชื่อหนึ่งเพื่อนๆ อันเน้นเน้นให้เพื่อนๆเนาะผู้ที่อยากเก็บสะสมก็คืออย่าไปเน้นพิมพ์นะเพื่อนๆให้เบิ่งเนื้อศึกษาเนื้อแล้วก็ศึกษามวลสาร อืม พระสมเด็จจะมีมวลสารหลากหลายมี มิติมันจะมีหลายสีสัน อ่านี่ก็จะเป็น พระกำแพง อ่าสีจังซี่ ก็จะเห็น สีเขียวสี ดำสีแดง ถ้าขยายจะเห็น แล้วแต่องค์ องค์มวลสาร หน่อยมวลสารหลาย สวยงามหน่อยสวยงามหลาย เบิ่งพิจารณา อันนี้เป็น เกตทะลุซูมนี่เพื่อนๆดูคมชัดเบิ่งอาจารย์ใจเบิ่งทางนี้ พระสมเด็จนี่เพิ่นจะดูคมชัดเด้ บ่ดูเลือนล่างเพื่อนๆสมเด็จนี่ จริงๆนี่จะดูคม สวยงาม ว่าเพิ่นสร้างเพิ่นก็มีวาระสร้าง รุ่นนี้จะสร้าง อ่า ประมาณ ปีสองสี่ ศูนย์สี่ สร้างไปจนถึง ปี สองสี่ศูนย์เก้า หรือจะมีการสร้างต่อมาอีกจนถึงปี สองสี่ หนึ่งห้า ถ้าตามอาจารย์ วิเคราะห์คาดการณ์ก็สิประมาณยุค ยุคกลางมหาปลาย สำหรับเพื่อนๆเราจะว่ายุคใดก็ พิจารณาเอา มื้อนี้อาจารย์หา แนวสวยๆมาให้นำเสนอ ให้ชม คือเก่าแล้วเพื่อนๆ บรรยากาศมันร้อนเราก็ชมพระ แท้เกียงใดเราก็ เบิ่งเอาชมเอา เพราะว่าทุกๆคนก็ได้ยินแต่คำบอกเล่า แล้วก็มีลายลักษณ์อักษรจารึกมาได้ยินครูบาอาจารย์เล่ามา เพราะว่าทุกคนที่มาบรรยายก็บ่ได้อยู่ในเหตุการณ์จักคนนะ เพียงแต่เอาหนังสือครูบาอาจารย์เฮา เขียนไว้ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังผู้ลางคนก็ได้ยินแต่ ครูบาอาจารย์เฮาเว้า แล้วก็เอามาบรรยายก็มีผิดแน่ถูกแน่ก็ธรรมดาเพื่อนๆอย่าไปซีเรียส เอาเบิ่งให้ มีความสุข สนุกสนานเพลิดเพลินไป กับศิลปะ คนโบราณเฮา ศิลปะอาจารย์ว่าคนโบราณศิลปะนี่ฝีมือนี่ สุดยอด ถือว่าเป็น ไว้งามกว่าซุมื้ออาจารย์ว่างามกว่าสร้างสมัยใหม่อยู่ จั่งใดจั่งว่างามกว่าเพราะว่าแต่กี้เครื่องมือสิบ่หลายเด้ เพิ่นเฮ็ดได้สุดยอดอาจารย์ก็ว่า โอเคแล้วซุมื้อมันเครื่องมือหลายเนาะ เฮ็ดแบบใดก็ได้นะ อันนี้ร้อยหกสิบปี เอ่อเครื่องมือก็มีอยู่ดอกก็เจริญแล้วล่ะร้อยหกสิบปีก็ได้ แต่ว่าก็ยังบ่คันเครื่องมือก็ยังบ่คันหลายคือซุมื้อนี้ แต่ว่าอาจารย์สิขยายให้เบิ่ง นี่คือพิมพ์ใหญ่พระประธาน พิมพ์จักรพรรดิ หรือพิมพ์พระแก้วขาว นี่ก็เป็นอีกองค์หนึ่งเพื่อน เนาะ บัดนี้จะพาชม พระแก้วมรกตบัดนี้นี่พระแก้วมรกตนี่ เป็นจังซี่เพื่อนๆอันนี้มีสองหู อ่าปาง ปางเพิ่นบ่ห่มผ้าก็ มีปางหน้าฝนหน้าหนาว อันนี้ปางนี่ หน้าฝนหน้าร้อนอันนี้ปางหน้าหนาวนี่ ว่าเพิ่นห่มผ้า ผ้าเพิ่นก็งามงามเพื่อนๆเบิ่งพุ่น อันนี้มีสร้อยมีอัน นี่ นี่ ความละเอียดของสร้างสมัยโบราณนะเพื่อนๆ พิมพ์หมู่นี้จะเป็นพิมพ์หินเพื่อนๆ เพียงยังว่าพิมพ์หินเพราะว่าอาจารย์ศึกษามา มันจะตื้นเพื่อนๆนี่นี่นี่ นี่ กรอบกระจกเพิ่นนี่ นี่ มันจะตื้นๆ ข้างนี้ นี่นี่กรอบกระจก นี่ จะตื้นๆนี่เพื่อนนี่นี่นี่ นี่กรอบตื้นๆ นี่เป็นพระ สมเด็จพิมพ์พระแก้วมรกต นี่ก็ว่า สมเด็จเขียวเหนียวจริง นี่จะมีอย่างรักเพื่อนๆ สำหรับอาจารย์ว่าสวยงามเพื่อนๆ สมเด็จยุคกลางมายุคปลายเพราะว่าเนื้อมวลสารมันจะ ดูสวยงาม สำหรับเพื่อนๆเนาะเบิ่ง เป็นยุคใดก็ พิจารณาเบิ่งเอา เอาสำหรับเทปนี้อาจารย์ก็บ่เว้ายาวดอก เอาพอหอมปากหอมคอ อากาศร้อนก็คลายเครียด ชมพระ สำหรับผู้บ่คันกดกระดิ่งก็กดกระดิ่ง เวลาอาจารย์ลงเทปไปจะได้ แจ้งเตือนทันที เดี๋ยวอาจารย์จะพาลง กล้องจักหน่อยมืออาจจะ อาจารย์มือสั่น เอา เพราะว่า อาจารย์ใส่ นั่นเลย แบบ นั่นเลย มึง บ่ต้องใส่กล้องหรอกเพื่อนๆใส่กล้องโทรศัพท์ก็ โอเคอยู่ ของแท้นี่บ่สกปรกเด้เพื่อนๆถ้าลักขูออกก็คือดูสวยงามเลย อันซุ่มโอบ คาบโอบหยังมานั่น แค้นใส่ปลอมเอ่อก็มีแค้นใส่จริงก็มี ขาวๆ มีทุกแบบ นี่นี่จะเป็นสีเขียวเพื่อนๆ ว่าสิเฮ็ดคลิปสั้นก็เป็นคลิปยาวคือเก่าล่ะเพื่อนๆเบิ่งมวลสารโลด ถ้าขยายอ่า เข้าไปลึกๆนี่ เพื่อนๆว่าสิงามส่ำใด อืม เอา สำหรับเทปนี้อาจารย์ก็ ฝากเรา ผู้บ่ทันกดติดตามก็กดติดตาม สำหรับเทปนี้อาจารย์ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะ